สอนเทรนเยอะใช่ไหม
ไม่ได้ไปสุพรรณมาไปงานนู่นนี่นั่น
อ๋อเออใช่
พี่ต่อเปลี่ยนไป
เฮ้ย ฟอร์มดีเล่นที่เล่นกันตะกี้ฟอร์มดีเลย ถูกแล้วพี่ต่อพูดถูกแล้วว่าจุดขีดแล้ว ตกได้อย่างเดียว
หนึ่งศูนย์
ไอซีกล้ามเนื้อมาแล้ว ส่วนเจมส์กล้ามเนื้อหลับแล้ว เฮ้ยมาแล้วกัน
สองเท่าครับ สองหนึ่ง
ว่าแล้วก็ เอายามานวดขาดีกว่า
สามหนึ่ง โอ้ย สองสาม
พี่เอามูดไหม ผมไม่ใช่ผมจะทิ้ง เต็มกระป๋องเลยนะ
สามเท่า
นี่
เอ้ยผมวางไว้เผื่อเด็กๆที่มัน
เออเด็กๆ ไอ้เป่าเจมส์เฮ้ยไม่เป่าเป่าพี่เอฟอะ
ไม่เป็นไม่ใช่สีดาว
มัน ลงเหงื่อแล้วไม่ไหล ให้เด็กๆของเติมชนะก็ได้
สี่สาม
ผ้าอ้อม
สี่เท่าค่ะ ห้าเจ็ด แปดห้า
ลงครับ
หกแปด
อย่าง
ช่วงนี้พี่เป็น
ฮะ
คุณก็เลยเดิน
โหเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยกลับมาตอนที่สองเพิ่งกลับมา
ว่า ต้องเป็นเรื่องในใจแล้วเนี่ย
ไม่ได้นอน
แต่ว่า ตั้งใจ
ไม่หรอกมันเดินทางด้วยนะมันเปลี่ยนวิธีการเดินทาง
อืม
ผมไปตั้งแต่เช้า
คือเดินทางยาว
วันวันเสาร์ แล้ว แล้วก็นั่งคุยนั่งดื่มนั่ง ออกจากโน่นอ่ะ
อ่า
สี่สามทุ่มกว่ามาถึงเนี้ยห้าทุ่มตอนพี่ท้องโทรมาพอดีผมถึงบ้านผมก็โหลเหลเลย คือ ไปไม่ได้กินข้าว กินแต่เหล้า
โอ้โห แล้วก็เดินนอนน้อย
ไม่ได้นอน ออกจากบ้านที่ศุกร์ออกวันศุกร์ใช่ป่ะก็ตีอะไรอ่ะ แล้วหกโมง
ตีครึ่ง
หกโมงเช้าผมไปรอเพื่อนที่เซ็นทรัลเวสเกต
อืม
เพื่อไปสุพรรณ ก็ยาวสุพรรณ ยัน
แล้วก็ไปกินเหล้ายาวเลย
ติ๊ก ก็นั่นแหละมันเป็นงานเลี้ยงเลี้ยงรุ่น ในงานด้วยข้างนอกด้วย
พี่อ้อยแม่งรับได้เฉยเลยว่ะ เนี่ยผมเป็นห่วงพี่เป็นคนแข็งแรง
ไม่ไม่ผมรู้
ผมเออ
ผมรู้คิว
มันจังหวะมันจังหวะ
ผมไม่ฝืน
พี่เป็นคนแข็งแรงผมแล้วอยู่ดีถ้าพี่บอกว่าพี่เจ็บผมไม่ไหวผมก็เอ๊ะมันต้อง
เอาไว้อันนี้คือไม่อยากฝืนเพราะว่า อันนี้ถ้ามันมากกว่าอย่างเงี้ยสมมติว่ามันมีร้อยเนี่ย
ครับเราจะร้อยสิบ
ถ้าเกินห้าสิบอย่างเงี้ยเราไม่เอาถ้าไปหกสิบเจ็ดสิบ เพราะว่า ระยะที่เราเล่นเนี่ยการเต้นหัวใจมันยังแรงอยู่เราออกมันก็ยังแรงอยู่ ถ้ายังฝืนเล่นต่อไป ที่เราจะมาดึงโชว์
ครับ
ออกซิเจนมันจะน้อยลง
อืมอืม
แต่คนส่วนใหญ่ที่ฝืนๆเนี่ยเขายังเจ็บ
เชื่อพี่ อืมคือ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ผมระวังเรื่องนี้มาก
ไม่มี
ผมถึงได้ถามบางทีเนี่ย
อืม
ผมจะอุปกรณ์ครบมือในกระเป๋า
ผมกับอ้อยเนี่ยเราคุยกันบอกว่าพี่ต่อ ทั้งวันเราทำงาน ผมมาเล่น คือถ้าไม่ใจไม่รักจริงๆ
อ๋อ
ไม่แบกตัวเองมาเล่นหรอก
ไม่หรอกมันมันเป็นเป็น
อืม
routine ที่เราต้องฝึกแล้วเพราะว่าถ้าสมมติว่าจะออกไปเนี่ยไอ้สิ่งที่เราวิ่งทำมาเนี่ยกำลังมันจะฝืดปลอมแล้ว สมมติบางวันเนี่ยเรายืน เราไปยืนเกมเพื่อให้เราประคองกล้ามเนื้อเผื่อวันหนึ่งมันจะมี react กลับมา ตรงไหนที่เจ็บเราก็ประคองตัวเออวิ่งให้รู้สึกว่ามันอยู่ใน routine เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยความความน่าเบื่อ
ที่มีท่าบริหารเข่า
เนี่ยพี่ก็ยก
แค่นี้เลย
ใช่ ยังไม่ต้องเล่นน้ำหนักแต่ที่บ้านพี่มี leg extension พี่ก็เล่นได้ โอ้โห เพื่อให้กล้ามเนื้อมัน protect
อืม
ไม่ให้ลูกสะบั้น
เห็นเห็นเขาไอ้นี่ถ้าอย่างนี้ก็สองขาพร้อมกันได้เลย
เนี่ย ก็ได้แต่ส่วนใหญ่พี่ไม่ให้ทำสองขาถ้าเราเล่นกีฬานะเราจะเราจะเทรนข้างที่เรา
แล้วลูกเติมเข้ามา
มีเอฟเฟกต์กว่า สมมติว่าเราขาขวาเราเป็นหลักในการเล่นแบดเราก็ฟิลขาขวาให้ได้ ข้างละสิบทีมีสี่สองข้าง เพราะเราได้เช็ค balance สองข้างมัน ข้างไหนมีปัญหา
ครับ
เพราะบางทีเราอย่างเงี้ยเราไม่รู้ข้างไหนออกแรงมากกว่า อ่ะที่มาแล้วคนนี้
ร้อนเลยรู้สึกร้อนเลยครับ
มันจะได้มีเต็มหน่อย เนี่ย ที่ทำของข้างไม่ได้จับเออความรู้สึกว่าเออ
อันนี้เบามากอันนี้เบา
อ่าแค่นี้ไม่มีปัญหา
อืม
ดังนั้นพอเวลาเราเรา react ของกล้ามเนื้อ เห็นไหมเพราะเรากิจกรรมเราขาขวานำ
เราก็ทำไป
ใช่เราก็ต้องโค้ช พี่อ้อยขอโทษครับ
ลูกลูกกลางคอร์ดตรงนี้แหละ พี เอ็ม รับมากลางคอร์ดคือมันเลย
โดน
อ๋อ งั้นเรายอมให้สองสี่คนนี้เป็นไฮไลท์ไปให้เขาไปกลับ
ได้ให้เขาไปกลับเลยเราไปปิด
เพราะวันนี้ผมมาเทสอ่า
เทสวง
ใช่เทสวงปรากฏว่าเหตุผลดี
คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่ตึกค่อยหาวงของพี่ตึกไปเพราะว่ามันไม่มีจุดที่พี่ตึกบอกแล้ว
ไม่มีใช่ไหม
แม้กระทั่งไอ้พวกนักกีฬาทีมชาติพอมันถึงที่สุดแล้วเนี่ยวงนี้มันใช้ไม่ได้เขาก็จับไปถูก
วนเลยเกมสนุก
วนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยลง
วนเลยเกมตะกี้ไม่ได้วนวนเลย
เออ
เกมสนุก
เพราะว่าอย่าง
สกอร์เท่าไหร่ตะกี้
ไม่น่าจะขาดนะ
ใครชนะ
พี่อ้อยดิ เพราะอย่างวงนักกีฬาเนี่ย ต่างๆเขาก็จับไต่ข้างเขายกไม้แล้วมันมี speed เนี้ย
ครับ
คนมันขืนๆเดียวกันมันก็ต้องปรับ speed ปรับวง ไม่งั้นนักกีฬามัน <laughs> มันหนีไม่ออก เดี๋ยวพี่เรียนกับโค้ชเดี๋ยวโค้ชต้องชี้แจงเอาไปอีกหน่อยพี่เพิ่มแรงตรงนี้วงเดิมแต่เพิ่มแรง วงเดิมแต่ เกาะโค้ช ในหัวมีหมดแต่ทำไม่ค่อยได้ พี่เข้าใจใช่ไหม ไม่เกินตัว
สาม
ติดครับ
สี่ ห้า ดีครับ อืมเกมจะเป็นแปด ประมาณแปดนาที
เกมหนักอยู่
ห้ายี่สิบเอ็ดแล้ว
เกมไม่เกมมันไม่ได้ยื้อไงเกมมันเอาลูกลง
ว่า พี่วันนี้เราตีเกมกันหนักนะ
อ่ะสิ
ตีหนักกว่าวันปกติด้วยเพราะว่ามันไม่มีเออ
ไม่ใช่วันนี้มันมือ มันมือถุงมือกันหมดเลยพี่พี่พี่จะเบาให้ใคร
เออมือมันถึง เออ เบาก็โดนเนี่ย
ขนาดผม เพราะว่าผมไม่มีแรงอ่ะพี่อ้อยทิ่มเอาทิ่มเอา
อะไรพี่อะทิ่มเขาทิ่ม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 หลังกระดาษฟาดด้วย
ก็ทิ่มก่อนไง ก็ทิ่มให้เขาก่อนไงไม่งั้นเขาก็ทิ่มผมก่อน
เออก็ทิ่มเรา
ผมก็ไม่มีแรงก้าวดิ
เออ คือจะบอกว่าแต่ละคนนะฝีไม้ลายมือนี้คือไว้ไว้คือไปโชว์หน้าไหนก็โดนหมด แต่ละคนนี้
มันมันเขาเรียกอะไรไว้ใจกันไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย
พลัง ดูดิดูดิเห็นไหม
เนี่ยมันไว้ใจไม่ได้จะแปะก็ได้จะฟาดก็ได้แต่ส่วนใหญ่ตรงเนี้ย ผมเข้าใจว่าทุกคนลองลองอารมณ์ฝึกฟาด
อืม
พอมันได้ไอเดียปุ๊บ พี่เชื่อไหม เราเล่นดาบหลัง ถึงหลังโป้งโป้งโป้ง
อืม
วันหนึ่งเขาจำว่าเราดาบหลัง
อ่า
เราแปะหยอดเขาก็ไม่วิ่งมาหรอก
เป็นจิตวิญญาณ
มันคือคนเล่นตบหนักๆอยู่มาไม่ตบเงี้ยเหมือนบีเอ็มเงี้ย
ครับ
ผมก็เบื่อนะ
อืม
เพราะเราอยู่ท้ายคอร์ดกลางคอร์ดเงี้ย
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้มันก็รู้ว่าบางจังหวะมีคน เคาะได้รับได้
เขาไม่เล่นแรงเหมือนเรา เขามาเล่นโอ้โหรับดีเว้ยทัน
เห็นไหมเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนวิถีทุกคนก็จะต้องเริ่มเปลี่ยนวิถีในการเล่นเพื่อเอาตัวรอด มีความรู้สึกว่าทุกคนเคี่ยวขึ้น
สูงไป
เนี่ยโดน
ไอ
ไม่มีใครหยอดอะไรลูกนี้
เอาแก้แก้หยดแล้วแก้ลูก
สังเกตไหมเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเลี้ยว
เออใช่
นอกจากเจอพี่แจ๊คเนี่ย เลี้ยวกับพวกนี้ไม่ได้
โอ้ย
เลี้ยวเขาวางตกเงี้ยเลี้ยวเขาแกะจูงเงี้ย ทุกคนทันเลี้ยวหมดแล้ว นอกจากจังหวะดีๆนานๆมาสักที
โอ้วิ่งดีเว้ย วิ่งดีมาก เบรกเบรกเบรกมีสติดูตูดลูก
ไม่ต้องอะไรหรอกไปโยมเล่นกับเราบ่อยๆมันจะเล่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาก็ โยมเล่นสบายไม่เหนื่อย อย่างวันนี้ผมสังเกตว่าโยมไปเล่นโยมคงจะ
อืม
ยิ้มหน้าบานแล้วเอาเอาเขาลงเล่นหมด <laughs> แบบคนโดนเทอ่ะ มีลูกมีลูกใหม่ๆไปเล่น
อืม
อ่าบางคนเขา
มีสติ
อย่างบางคนเขาเล่นที่กับเขาเงี้ย โอเคเขามีเขามีทรง แต่กำลังกับ เขาเรียกอะไรลูกจี้อย่างเงี้ยบางทีเขาก็ อย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยกลัวพี่ตุ๊ก
ผมดู
เดี๋ยวนี้ก็เฉยๆ
แก้ดีแก้ดี
ที่เคยเล่นกับพี่เอวิสมัย พี่เอตัว ใหญ่ๆเตี้ยๆแต่คนนั้นเขาก็แต่เขาจะเจ็บเขาวางดี
ผมเช็คแกก็คอยบอกไว้หลังว่าแกไม่ได้แล้วเพราะว่าแกเจ็บ
แกก็ไม่แบบ แกเหนื่อย กับพี่โจ้อย่างเงี้ยหลังๆพี่โจ้ก็เปลี่ยนแนวจากพี่โจ้จะแบบเอาอะไรเล่น โป้งหลังตบฟาด
ออก
ก็ขอดมันก็ถือว่า เล่นสนุกแล้วไม่เล่นอึด
อืม
โยกไปมันไม่อึด
อืม
อย่างเมื่อก่อนโยกจริงๆมีลูกฟาดลูกเดียวเดี๋ยวนี้มีลูกหลอก
เขามีหลากหลายอืม
มีลูกปิ้นลูกไป
อืม ตั้งไม้ด้านหน้าพี่อ้อยเดี๋ยวรับไม่ทัน อื
เดี๋ยวเข้าวง
มเที่ยงขึ้นมา
มันได้มันได้ส่วนสูง
อืม
เดี๋ยวคู่ปรับของพี่เอ็มก็คือไอ้อ่านนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่เขาทรงมือซ้ายเขา
โอ้โหเทคตบจุดจุดจุดจิกเขามีไงแล้วเขากลางกลางขอบ แต่ใจไม่ค่อยกล้า พี่เข้าใจไหม
นิดนึงน้องมันยังเด็กน้องมันยังเด็ก
กลัวกลัวลูกเสีย กลัวลูกเสียกลัวกลัวพี่เอ็ด
เดี๋ยวมัน เอ่อเดี๋ยวมันคมขึ้นอีกนิดนึงนะบอกเลย
ไม่ใช่
มันไล่บีบเราทุกคนเลยอ่ะ
มันต้องใจมันต้องกล้าเล่น
ว้าย นึกว่าอ้อยโดนแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้คือลูกเขามีแต่เขายังไม่กล้าทำเพราะกลัวว่าเออทำไปแล้วโดนเพื่อนแซวโดนเพื่อนว่าโดนพี่สาวเอก
คิดว่าเล่น
ไม่ใช่หรอกบางทีพี่สาวไปตีอย่างนี้สิอย่างเงี้ยเข้าใจไหม อ้อมชอบบ่น
ธรรมดาเขาพี่น้องกันเขาน่ารัก
ไม่ได้พูดกัน คืออ้อม
เออ
มันเล่นกับคนอื่นเขาไม่ค่อยบ่นนะ
อืม
แต่รู้สึกว่าน้องเขามาโดน โดนอย่างนี้ได้ยังไง โดนอย่างนี้ไม่ได้
อืม เขาอยากให้น้องโต
เขาเก่ง ในไม่ช้าเดี๋ยวเขาเก่งขนาดพี่ชายเขา นี่เขากี่เดือนเองเป็นพี่สามเดือนที่เอาชนะไอ้ที่
ที่เอาจริงจังใช่เพราะว่าเขาขาด
ที่ไป ที่ไปเล่นกับโค้ชที่ไปเล่นกับใครพา
โอ้
ที่พาเล่น
ย
on tour อย่างเงี้ย
อยากดูน้องโตโตให้อ่านไม่โยกเลย
เดี๋ยวปีหน้านี่นะ กลุ่มที่จบนี่น่าจะลงแข่งทัวร์นาเมนต์ได้แล้ว
อืม
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่
อ๋อปีหน้าใช่ไหม
ปีหน้าเพราะว่าดูความเที่ยวแล้วน่าจะได้แล้วเพราะว่าไปกันเนี้ยเสียดายตังค์
อืม
ค่าสมัครพันแปดอย่างเงี้ย มีเงินรางวัลเยอะ แต่พวกนั้นมีแต่ผู้เที่ยวทั้งนั้น คือเกมเหนียวจริงแต่เขามีลูกเล่นลูกยั่วลูกอะไรแล้วจะเล่นในเกม ดึงกิโลลูกแปะทำให้เรา
อืม
หงุดหงิดอ่ะ
พี่เคยไปดูมาใช่ไหม อืม
มันก็มีทั้งดูทั้งแข่งเลย
อืม
หลังๆนี้เราไปแข่งมี entertainment
อ่า
คือมือดีลง
เอาแล้วเหรอ
เวียแม่งตบแบบ